มือใหม่หลายคนนะครับที่คิดจะเริ่มทำอาชีพขนมครกนะครับ และยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ และต้องใช้อุปกรณ์แบบไหนยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าต้องใช้อะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมีเตาขนมครกนะครับ ต้องเป็นเตาคู่นะครับ ถ้าคิดจะทำขายนะครับ ต้องเป็นเตาคู่นะ เพราะถ้าเตาเดี่ยวนะครับจะไม่ทันนะครับ เป็นเตาคู่ สองเตาก็ได้หรือจะเป็นสามเตาก็ได้นะครับ นี่ครับ เตาขนมครกก็จะมีลักษณะหัวแบบนี้นะครับ ถ้าเตาทำครัวจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับเป็นเตาแบบนี้ แล้วก็จะมีฝานะครับ เป็นฝาสแตนเลสนะ แล้วก็จะมีกระทะนะครับ นี่ครับเป็นกระทะเหล็กหล่อนะครับสไตล์ยี่สิบแปดหลุมครับสไตล์ยี่สิบแปดหลุมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ทำขนมครกครับ เราก็จะมี มีเตานะครับ มีเตาแล้วก็จะมีกระทะนะครับ แล้วก็มีฝานะครับ นี่คือสิ่งที่เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่คิดจะค้าขายอาชีพขนมครกนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือ มีอุปกรณ์ครับ หรือชุดเตาก่อนนะครับ